สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์เราก็มากันแล้ว ในวันนี้โดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็ได้มาแล้วนะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น ตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ โดยมีอาจารย์โอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ
มาเป็นประธานกันไปแล้ว
และอาจารย์ท็อปค่ะ
อาจารย์ท็อปผู้ดูแลก็มาแล้ว นะ
เห็นไหมไปกดติดอันนี้มา เข้าอันนี้เลยไลน์เลย
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น อย่าลืม เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แต่อย่าถามสองพยางค์นะคะอย่าถามสามพยางค์นะคะถามเฉพาะเจาะจงเป็นข้อหนึ่งข้อค่ะ ถ้ามีปัญหาการเงินอย่าถามการเงินสองพยางค์นะคะให้ถามว่าอะไรคะอาจารย์ท็อปอย่างเช่น
จะมีเงินเข้ามาไหม ภายใน3 วันนี้
เพราะว่าข้างหน้านี้เราดูครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ
มาไหนชื่ออะไร เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวรออาจารย์โอแชร์ให้เสร็จก่อนไม่เป็นไรก็อาจารย์โอแชร์ไปเดี๋ยว
เดี๋ย วออกเลยใช่ ไม่อะ
มา
แชร์แล้วค่ะแอนคืนนี้มีโชคได้เงินเข้ามาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
ทำไมหน้าค้างใหม่อะ
น่าจะได้อยู่นะ
ทำไมหน้าค้างใหม่อะ
อะไรหน้าค้างอะไร
เนี่ย
น่าจะได้อยู่ นะโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
ทำไมสัญญาณ
น่าจะได้อยู่นะโดยมีอาจารย์
ก็บอกไปแล้วไงก็บอกไปโอ้รอบเดียวพอแล้ว กำลังงงอยู่อะไรเนี่ย
เอาเร็วเข้ามาตั้ง7 คนมีคนถามอยู่คนเดียว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์สามพยางค์นะคะ มีปัญหาการงานอย่าถามการงานนะคะถามเฉพาะเจาะจงมาเลยค่ะ
อืม
มีปัญหาการเงินเนี่ยอย่าถามการเงินสองพยางค์นะคะให้ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ
อืม
เข้าใจใช่ไหมคำว่าเฉพาะเจาะจงเนี่ย
พอเข้าใจโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานอย่างแน่นอน
โอ้ถึงโอ้จะนั่งอยู่กับท็อปสองคนแต่บางทีโอ้ไม่ได้ถามท็อปนะ
อืม
โอ้หมายถึงว่าเขารู้กันไหมเขาเข้าใจกันไหม
อาจารย์โอเป็นประธานกันแล้ว
ก็ไม่รู้อ่ะบางทีก็ถามกันมาทั้งที่บอกเพิ่งจะบอกไปอ่ะ ก็ถามการเงิน ถามโชคลาภ อย่างเงี้ย
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน อาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูดวงข้างหน้านี้เปิดไพ่ยิปซี1ใบตอบ1ข้อนะคะ แชร์แล้ว3แชร์ อินอายุ26เอามาอีกแล้วจริงๆด้วย การเงินโชคลาภ
ถาม จะมีเข้ามาไหมช่วยพิมพ์ต่อท้ายให้หน่อย
ไม่รู้ ก็ถามการเงินโชคลาภจะแปลว่าอะไร
เออเอาไป
เพิ่งบอกไปว่าอย่าถามสองพยางค์สามพยางค์นะ
หนักไอ้ข้างล่างหนักกว่า
อย่าถามการเงินนะคะ
ไอ้ข้างล่างหนักกว่าไม่มีผู้แชร์
อ๋อ
เออข้างล่างหนักกว่า หนัก
ไม่มีผู้แชร์อีก
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามครับ
เอ๊ะเหมยหลินนี่ชื่อคุ้นๆเหมือนหมอดูใช่ไหมชื่อส่วนหมอดูใช่ไหม
มันมีคนใช้ชื่อซ้ำกันเยอะเรื่อง
ไม่ใช่อยากรู้ว่าจำผิดหรือเปล่า มีหมอดูชื่อเหมยหลินป่ะไม่มีฮะโอ้จำผิดใช่
เออ
เหมยหลินไม่มีนะ อ่ะ
เมยลินนี่
การเงินโชคลาภให้ถามมาใหม่นะคะสองพยางค์ไม่ตอบนะคะ จิตติชัย53ไม่มีผู้แชร์นะคะการงานผมก้าวหน้าไหมครับ ดู3วันเท่านั้นนะคะ ลองอ่าน สวัสดีนะคะ คนที่อยู่กินกันทุกวันนี้ จะอยู่กันได้นะคะทะเลาะกันบ่อยมากค่ะ ต้องดูดวงค่ะแต่ว่าคุณไม่แชร์ให้เราก่อน อ่ะ อธิบายใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ เมื่อวานจะเล่าให้ฟัง มีใครคนหนึ่ง เข้ามาถามนะคะบอกแชร์แล้ว แล้วก็ถามคำถามมา ถามย้ำมาบอกว่าแชร์แล้วแน่นอนแชร์แล้วแต่อาจารย์ไปเช็คดูในคอม ไม่มีแชร์ ไม่มีไลค์ หนักสุด ไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยไม่ขอเป็นเพื่อนอาจารย์ด้วย เอามาค่ะมีคนแชร์แล้วนะคะน่าจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะอาจารย์ทำพูดไม่จบอาจารย์บล็อกเลยคนนั้นน่ะ แชร์แล้วค่ะดา38เดือนนี้สามีจะโทรมาง้อไหมคะเราบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าเราดู3วันนะคะ
เดี๋ยวดู3 วันนี้แล้วกัน3 วันนี้ว่าสามีเจ้าจะโทรมาไหม
ดา38
รู้สึกเจ้าเป็นคนคอแข็งเป็นคน โอ้ จานโอว่าไง
เดือนนี้สามีจะโทรมาง้อไหมคะคุณ
ดูแค่ 3 วันนี้ ไม่ ไพ่บอกไม่ เขาไม่มาง้อเจ้านะ โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
เอกชาติ65แฟนจะมาหาไหมครับ มาไทย3วันแล้วไม่มา
ยังไง
หมายความว่าไง เอกชาติ65แฟนจะมาหาไหมครับไหมครับ
เนี่ย
มาไทย3วันแล้วไม่มา
ไพ่บอกไพ่มันมานะ
มาเจอกันนะคะ ภายใน3วันนี้ค่ะ
เขากลับไปบ้านเขาหรือเปล่า เขามีญาติมีอะไรอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่มีผู้แชร์
คุณมุ
นะ
กแชร์แล้วค่ะจะได้เจอกับ ซันเดย์ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะยังไม่เจอนะ เขายังไม่มาเลย
คุณสมปอง
ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์ไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามอะไรเลยค่ะ ได้ฟังกติกาไหมใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ แมวค่ะ32แชร์แล้วนะคะจะเปิดร้านขายของชำหน้าบ้านจะปังไหมคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยม3 วันนี้
กำไรดีกำไรดีดูดีค่ะ3วันนี้เปิดได้นะคะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีเนี่ยนะครับนะ สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม
พมจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ มิเตภหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวราทโยระโคนายังวราหิงสาวราทัสสี
มิเตภาวหะเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง สาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
วิไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
นะ สวดนะครับนะไปสวดเสริมดวงเสริมราศี ไหนดูนี้
แชร์แล้วค่ะ3แชร์แชร์แล้วนะคะจริงๆ อินอายุ26ปีการเงินโชคลาภค่ะ อันนี้แสดงว่าคุณอินยังไม่รู้ตัว
จะมีเงินเข้ามาไหมจะมีโชคมีลาภกับเขาไหมอะไรเงี้ย
อาจารย์บอกแล้วอย่าถาม2พยางค์นะคะการงานการเงินโชคลาภอย่าถามอย่างนี้นะคะ คุณมีปัญหาอะไรเรื่องการเงินถามเฉพาะเจาะจงมาเป็นข้อเลยค่ะ
อืม
หรือถ้ามีปัญหาอะไรเรื่องโชคลาภถามมาเป็นข้อเลยนะคะ อย่างเช่นการเงินค่ะอาจารย์ท็อป
มาเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์ เอา
โอ้บอกว่าอะไร
มาแล้วมา ก็บอกแล้วให้แชร์แล้วแชร์ก็บอกว่าแชร์จะมีเงินเข้ามาไหมคือคุณช่วยขยายคำถามออกให้หน่อยเพราะไพ่แต่ละใบอ่ะ มันความหมายมันไม่กว้างมากเพราะถ้าความหมายมันจะกว้างได้ก็คือจะรู้ได้ก็คือคุณต้องถามให้ละเอียดกว่านี้ นะเข้ามา จะมีเงินเข้ามาไหมอะไรเงี้ยคุณต้องถามอย่างงี้ไม่ใช่แบบจะมีเงินอะไรเงี้ย
คือแล้วแต่คุณจะถามว่าอะไรถามได้หมดเลยแต่ว่าอย่าถามสองพยางค์การเงิน
มันกว้างเกิน
อย่าถามสองพยางค์โชคลาภ ให้ถามมาเป็นข้อเฉพาะเจาะจงเข้าใจใช่ไหมคะ
อืม
อาจารย์นึกว่าคุณหายไปนี่คุณจะรู้แล้วนะว่าคุณทำอะไร
อืม
ถามอะไรที่อาจารย์พูดเนี่ย
อืม
ใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งรีบแชร์รีบเขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะคะอย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะ ฟังกติกาดีๆก่อน นะคะ
อืม
ฟังกติกาดีๆก่อนว่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ คำถามจะสองพยางค์ ถามเฉพาะเจาะจง
อืม
อาจารย์บอกจนเขาเบื่อกันหมดแล้วเนี่ย
นะมีเวลาก็ไปสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน นะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
ฮะ
ไปกินไอ้นี่นี่แหละ
กำลังจะสวดมนต์เลย
นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะ
สุธรรมา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะไปสวดมนต์เจริญสมาธิกันนะ บางทีเนี่ยมันต้องสวดมนต์นะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เรียกว่ายุคกึ่งพุทธกาลหลังกึ่งพุทธกาลมันเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงหากินยากลำบากเพราะฉะนั้นคนสวดมนต์เนี่ยจะได้เปรียบนะถึงได้บอกให้ไปสวดมนต์กันจะเชื่อก็คือเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า สุดท้ายแล้วชีวิตของใครก็เป็นของมันนะของคนนั้นก็ว่าของคนนั้นคนนี้ก็ว่าของคนนี้
อาจารย์เนี่ย กิจการนะคะของอาจารย์เนี่ย ไม่ว่าจะมีเงินเข้าหรือไม่มีเงินเข้านะ จะบอกเลยนะ อาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์ทับสวดมนต์ทุกวัน อาจารย์โอ้สวดมนต์ก็บ่อยแทบทุกวันเนี่ยนั่งสมาธิแน่นอน ไม่เคยเงินขาดมือนะคะ ทั้งที่ บางทีลูกค้าไม่อุดหนุนเลย บอกก่อน ใครที่แบบถามฟรีบ่อยๆอะค่ะ อุดหนุนกันบ้างก็ได้นะให้อาจารย์ได้มีรายได้บ้างนะคะ
มาครับเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับนะช่วยกดแชร์ด้วยนะครับนะ กดแชร์ออกไปครับให้มีผู้แชร์ครับด้านหลังครับเป็นรูปคนและลูกศรครับผม เข้ามากันได้
ขอบคุณค่ะแมวแมวนะคะ สวัสดีครับคุณนุ้ยจิราวัฒน์นะคะ คุณอินอายุ26ปีดูตอนนี้วันนี้วันที่อะไหรละ
วันนี้วันที่13เดือนพฤษภาปี 2567
อีก3 วันทันใช่ไหม อีก3 วันทันใช่ไหมเขาถามเรื่องโชคลาภวันที่16พอจะมีบ้างไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าโชคลาภวันที่16เจ้าจะมีไหม
คุณอินอายุ26
มันได้จากงานซะมากกว่านะไพ่แบบว่าแบบนี้นะ
ไพ่บอกได้จากงาน
แต่ถ้าอยากได้โชคลาภคุณก็ลองไปสวดมนต์เจริญสมาธิดูนะในการที่จะเอาโชคลาภนะไปสวดซะ สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
มิเตภาวุห
เตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
มานีมามา
พุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหา นี่ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์ค่ะอ่ะอธิบายกติกามารยาทก่อน ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามให้ถามข้อเป็นข้อเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะ1ข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถาม2พยางค์การเงินอย่าถาม2พยางค์การงานอย่าถาม3พยางค์การเดินทาง ให้ถามเป็นข้อเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะว่า
จะมี
มีปัญหาเรื่องอะไรยังไงนะคะ
จะมีเงินเข้ามาไหม จะได้โชคได้ลาภจริงไหมถ้าไม่มีก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะ
ไม่ได้แชร์นะคะคุณจิรวัฒน์ไม่ได้แชร์
เอาคุณหงพอคุณหง
แล้วก็ ถามผิดกฎนะคะอ่ะคุณหง31ความรักกับแฟนจะดีขึ้นไหมคะ
ว่าตามจริงนะครับนะดีขึ้นครับ
จะดีขึ้นค่ะกลับมารักกันเข้าใจกันดีนะคะ
ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับไม่มีรูปคนรูปลูกศรออกไปถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ กดแชร์ออกไปแซ่
ตัวอย่างที่ถูกต้องอย่างคุณหงเนี่ยแหละค่ะ
นะมา
มีผู้แชร์มีชื่อเล่นมีอายุมีถามเรื่องความรักนะคะแล้วก็มีสถานะด้วยว่าแฟนกันนะคะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,900
ถามเรื่องความรัก บอกสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วนะคะ
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนหรือเป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อนผัวรับรองเด็กเสียเด็กเสียเด็กป๋าหรือว่าเด็กไอ้นี่เด็กไอ้นี่เด็กเพศเดียวกันก็ว่ากันไปนะ
LGBTQ ก็ถามได้
มา เพราะเดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลๆแล้วกฎหมายผ่านแต่ยังไม่ได้ออกมานะ กฎหมายมันออกกฎหมายผ่านไปแล้ว300กว่าฉันผ่านไปแล้วแต่ว่า
กุ้งค่ะกุ้งค่ะเดือนหน้าจะได้แชร์ฮะ
ดูแค่3วันนี้
เดือนหน้าจะได้แชร์ไหมคะ
คือเราดูแค่3วันนี้ครับนะ เราไม่ได้ดูถึงเดือนหน้าครับเราดูแค่3วันนี้แต่เราดูแนวโน้ม3วันนี้แล้วกันถ้าคุณไปทำอะไรมันจะได้แล้วไหม
โกง
โกงนะถ้าไปเล่นเสี่ยงดวงน่าจะได้มากกว่า นะอ่ะ
ไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแต่ถามว่าได้แชร์ไหม
ไม่น่าได้3 วันนี้
คือระวังถูกโกงไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ปาล์มงวดนี้จะมีโชคลาภไหมคะ
ได้จากงานมากกว่า
ค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่
รู้สึกวันนี้ควีนถึงไม้เท้าจะออกบ่อย
นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
คุณมด41คดีความเป็นอย่างไงเรื่องจะจบไหม
คือมันถามกว้างเกินไปอ่ะ
ก็เรื่องจะจบไหมไง
แล้วดูให้นะจะจบไหมดีนะไพ่
พยายามอยู่
ดีอ่ะไปนะ
พยายามเป็นผลสำเร็จนะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับไปลุงนภาเลยครับ
คุณสรัญญาต้องมีผู้แชร์ก่อนนะคะก็คือต้องแชร์ก่อนนั่นแหละ
ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละไปทั้งหมดนะครับจะเป็นรูปคนกับลูกศรนะครับผู้แชร์
รุ่งมีคนคิดถึงไหมคะ
มีครับเป็นเด็กอายุน้อยครับ
น้อยกว่าเราอะ จิรวัฒน์ไผ่
ไม่มีผู้แชร์ครับข้ามไปเลยครับ
บอกแล้วอย่าถามแบบนี้ให้ถามเป็นข้อนะคะ
มา
เฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะคุณแหววจะขายที่ได้ไหมคะ
3วันนี้นะยังขายอะไรไม่ได้เลยครับพูดจริงๆนะ
ดู3วันเท่านั้นนะคะ
ถ้าอยากขายได้ให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาพระฉิมพลีก็ได้นะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมวิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรทิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาที่เรือไปนั่งสวดเอานะ นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมาสังฆปูเชมินะไปสวดเอานะคาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาพระฉิมพลีก็ได้ นาชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพราพรังมามาโภคะมามา มหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมเนี่ยอาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
โอ้รอเขาก็อยู่
เอาเร็ว
รอเขาอยู่
เนี่ยไปสวดมนต์นะ ไม่ใช่ปล่อยเวลาไปวันๆนะมันไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าปล่อยเวลาไปวันๆหนึ่งเนี่ยผมบอกให้คนขี้เกียจสวดมนต์นะจะเสียเปรียบนะเพราะว่าดำรงฐานะไว้ไม่ได้นะครับนะถ้าคนสวดมนต์จะดีกว่า
บอกก่อนคุณกล้วยไม่ได้แชร์ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะอยากเห็นผู้แชร์ใช่ไหมได้มา
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะถามหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ
เนี่ยมันจะเป็นรูปคนกับลูกศรนะเนี่ยด้านหลังสุดชื่อ มันจะเป็นรูปคนกับลูกศรมันดูไม่ยากอะแชร์
ใครอยากจะถามต้องแชร์ก่อนนะคะ
มันตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วตั้งแต่เริ่มต้นรายการตั้งแต่ไลฟ์สด ยังไม่มีคนมา เยอะแยะเมื่อก่อนนี้คนดูกับผมมาเกือบ 9,000 นะคนนะ
ไม่ใช่เป็นหมื่นเลย
จริงๆ เป็นหมื่นเลยโอ้โหมาผมตอบไม่ทันเลย
หมื่นกว่าหมื่น
อืม
ตอบไม่ทันเลยแหละ
อืม ก็คือ
แต่ว่าแบบนั้นน่ะเครียด เพราะว่าตอบใครไม่ได้เลย
มันเป็นไลฟ์สดยุคแรกๆเลยอ่ะผมทำมานะผู้แชร์มันดูมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ถามซ้ำกันตลอดเลยตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ยังดีถามไม่ซ้ำกันแต่ว่า
อืม
ไม่แชร์นะคะ
อืม
สุกัญญาไม่แชร์นะคะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ คือให้แชร์ก็ไม่แชร์ผมก็ไม่รู้จะว่าไงเอา
หนูกับแฟนจะทำวีซ่ากับบริษัทลัคกี้จะผ่านตั้งแต่ครั้งแรกไหมคะ
มันไม่มีผู้แชร์อ่ะ
ไม่มีผู้แชร์คุณกล้วยเนี่ยแหละคุณสุกัญญาเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวรอก่อนให้เขาแชร์ก่อนเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราตอบให้ เดี๋ยวเราไปดูก็ได้ แชร์จริงไหม หน้าเฟซคุณไม่มีโพสต์ของเราเลยค่ะ หน้าเฟซคุณไม่มีโพสต์ของอาจารย์เลย ไม่ได้แชร์เลยนะคะ แชร์สาธารณะไม่ได้แชร์นะคะ คุณแชร์ไปที่ไหนคะหน้าเฟซคุณไม่มีโพสต์ของเราเลยนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
คนเมื่อวานนะคะบอกว่าเขาถามซ้ำมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาแชร์แล้ว เขาแชร์แล้วเขาย้ำเขาแชร์แล้วอาจารย์ไปเช็คดูหน้าเฟซเขาไม่มีโพสต์อาจารย์ ไปดูที่ยอดไลค์ ไม่มีเขาไม่ได้มาไลค์ให้อาจารย์ ไปดูเพิ่มเพื่อนยังอยู่เขาไม่ได้เพิ่มเพื่อนอาจารย์ ค่าครูทั้งสามไม่ครบไม่ทำอะไรเลย เขาบอกเขาแชร์แล้วอาจารย์บล็อกเขาเลย ว้าวเมื่อวานนะ ถือว่า ไม่มีสัจจะ แต่ว่าอาจารย์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมคนที่บอกว่าแชร์แล้วอ่ะ มันไม่เห็นผู้แชร์ขึ้นหน้าเฟซเขา มันไม่เห็นว่าเขาไลค์ ในโพสต์ของเรา แชร์ในกลุ่มแล้วคะอนุมัติโพสต์หรือยังคะ
เอาเวลาไม่พอแล้วนะเหลือประมาณอีก2 นาทีสุดท้ายนะเดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้วนะไอ้เรื่อง
ถ้าเขาไม่อนุมัติโพสต์มันก็ไม่เห็นนะ แล้วมันต้องขึ้นอัตโนมัติเลยว่ามีสัญลักษณ์ผู้แชร์แบบที่อาจารย์ท็อปทำ
เนี่ยผมจะทำให้ดูอีกรอบก็ได้นะมันไม่ยากอะถ้าจะแทงจริงก็ผมแชร์ไม่รู้กี่สิบปี
มันจะอัตโนมัติขึ้นมาเลยแหละว่าแชร์แล้วจริงๆ
เนี่ยดูไม่ยากอ่ะผู้แชร์นะมันจะขึ้นเป็นรูปเนี่ยคนกับลูกศรเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันดูง่ายอ่ะนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีอยู่4 เครื่องตรงเนี้ยในหน้ามือถือ
1 2
4 เครื่อง5 เครื่อง
3แล้วอาจารย์ทำมีมือถืออีก 4เครื่องคอมพิวเตอร์อีก5ดูกี่ลูกตาเนี่ย
มี เนี่ยกดแชร์มันดูไม่ยากอะนะ
อาจารย์ใช้ในคอมแป๊บเดียวก็รู้แล้ว
เอามา
แล้วขอดูหน่อยดีว่าไลฟ์ยัง เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
สุกัญญา สุกัญญา สุกัญญาก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ด้วย สุกัญญาไม่ได้ไลฟ์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ขอกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
เวลาหมดแล้วเนอะ
คุณพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามมาไหม แล้วคุณทำตามเงื่อนไขที่บอกหรือยัง
อ่ะเวลาหมดแล้วเด้อนะหมดละ